ดูหน้าตา น่ากินมากเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกากหมูด้วยนะครับความอร่อยของที่นี่น่าจะเป็นที่น้ำซุป แล้วก็กระดูกหมูที่ต้มอย่างดีเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับ เช้าวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์วันพักผ่อนประจำสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วนะครับ ก็หนึ่งวันในการพักผ่อน ตื่นเช้าวันนี้นะครับ มาเจอกับคุณผู้ชมทุกท่านก็รู้สึกยินดีเช่นเคยนะครับ ที่เราได้มาพบกันนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามาอยากจะทานก๋วยจั๊บแล้วก็กาแฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยจั๊บแล้วก็กาแฟติดตามกันได้นะครับ ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปทานที่ร้านไหน คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง Wirun Channel ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมตอนนี้ก็ อยู่ในตัวเมืองนะครับของอุบลก็อยู่บริเวณแถวๆตลาดดอนกลางเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาแยกหน้านะครับ ไปทางร้านก๋วยจั๊บที่จะไปทานกันในเช้านี้นะครับ ช่วงนี้ก็แนะนำทางเลี่ยงนะครับ ก็คือไปทางบขส.อุบลแล้วก็ไปทางจังหวัดยโสธรก็ให้เลี้ยวขวานะครับ เพราะว่าแยกหน้าที่เราตรงไปที่แถวแถวอยู่ปาร์คเนี่ยนะครับ ก็ทำการก่อสร้างเกี่ยวกับอุโมงค์ทางลอดทางข้ามทางแยกอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่สองแยกที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นแยกวนารมแล้วก็แยกดงอู่พึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านก๋วยจั๊บ ร้านที่อร่อยนะครับ ก๋วยจั๊บรสดีอร่อยดีนะครับ ก็เป็นร้านก๋วยจั๊บที่เคยมาทานนานละ แต่ก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ ดูหน้าตา น่ากินมากเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีกากหมูด้วยนะครับ กากหมูกินคู่กันด้วย คุณผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วนะครับ อยากจะมาทานก๋วยจั๊บอร่อยๆก็แนะนำมาที่ร้านนี้เลยนะครับ ครับบรรยากาศของร้าน นี่บรรยากาศของร้านนะครับ ช่วงเช้าๆก็คนยังไม่เยอะมากนะครับ ความอร่อยของที่นี่น่าจะเป็นที่น้ำซุป แล้วก็กระดูกหมูที่ต้มอย่างดีเลยนะครับ ผมเลือกเอาใส่ไข่ด้วย เดี๋ยวลองทานกันดูครับ นี่กากหมูนะครับ สามสิบบาทนะครับ กากหมู แต่ว่ากากหมูจะมีสองแบบนะครับ แบบทรงเครื่องกับแบบธรรมดา ผมเลือกแบบธรรมดาดีกว่าครับ เพราะทานเผ็ดไม่ค่อยได้ อร่อยครับผม ไม่ ไม่มันมากนะครับ ไม่มันมากแล้วก็หอม หอมกระเทียมเจียวครับ แต่บอกว่า พริกที่นี่เผ็ดมากนะครับ จะทานเยอะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวจะทานไม่ได้ <laughs> น้ำซุปที่นี่ใช้ได้เลยนะครับ ก็คืออาจจะไม่ต้องปรุงเลยนะครับ ใส่แค่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำส้ม พริกก็อีกนิดนึงก็พอครับ เพราะพริกที่นี่จะเผ็ด นี่พริกครับ ใส่นิดเดียวพอ เช้าๆแบบนี้ทานก๋วยจั๊บนะครับ ร้อนๆ ดีครับดี มาครับ เริ่มทานกันแล้ว ก๋วยจั๊บนี่ถือว่าเป็น อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็มีหลายๆร้าน เลยนะครับ ที่มีอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกทานกันได้นะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ แนะนำให้ มาทานกันนะครับ ร้านจะอยู่ใน เส้นถนนคลังอาวุธนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวามาจาก บริเวณสี่แยกตลาดดอนกลางเนี่ยนะครับ เลี้ยวขวามาร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ผมว่าก๋วยจั๊บนี่ กินคู่กับ ตัวกากหมูนี่อร่อยมากเลยครับ โอ้ผมใส่ไปนิดเดียวยังค่อนข้างเผ็ดเลยนะครับสำหรับพริก แต่ว่าถ้าใครที่ ชอบกินเผ็ดก็น่าจะโอเคอยู่ <laughs> กากหมูอร่อยดีครับ ชอบ <laughs> มันๆนี่ ของมันๆนี่ชอบครับ แต่ว่าจริงๆก็ควรจะลดเนาะ <laughs> ทำไงได้คนมันชอบ ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็จะมีป้ายอยู่ด้านหลังผมเองนะครับ จะบอกว่าพริกนี่เผ็ดมากนะครับ <laughs> แต่ว่าเผ็ดจริงๆอ่ะ ครับผมก็ทานก๋วยจั๊บกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยมากเลยนะครับสำหรับก๋วยจั๊บอร่อยดีเจ้าตำรับนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาทานกันได้อยู่ที่ เส้นถนนคลังอาวุธนะครับ ก็เข้ามาไม่ไกลมากอยู่ซ้ายมือถ้าเราเลี้ยวขวามาจากสี่แยกตลาดดอนกลางนี่เองนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนมาทานกันได้เลย น้ำซุปกลมๆนะครับ แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งก็คือพริกนี่เผ็ดมากใส่นิดหน่อยก็พอนะ นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมจะไปที่ร้านปักเสื้อนะครับ ไปรับชุด นักเรียนนะครับ ให้กับน้องกะทิแล้วก็ต่อไปก็จะไปที่ร้านกาแฟกันนะครับ ติดตามกันได้กับ Wirun Channel นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หจกธีรวัฒน์อุบลนะครับ เป็นร้านที่ ปัก ชุดนักเรียนให้กับน้องกะทินะครับ ก็อยู่ที่บริเวณแถวๆสี่แยกเนวด้านะครับ ในช่วงสายๆรถก็เริ่มติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชุดนักเรียนให้น้องกะทิกันนะครับ รับ เสื้อนักเรียนกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กหญิงกวินธิดาแสงงามน้องกะทินะครับ มีเสื้อสองแล้วก็เอี่ยมสองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ รับชุดปักของนักเรียนให้น้องกะทินะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ร้านกาแฟกันนะครับ ได้กาแฟกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ lake cafe นะครับ ก็อยู่ที่ในมอราชธานีนะครับ เป็นร้านเล็กๆสีเหลืองๆน่ารักน่ารักนะครับ ร้านก็จะอยู่ด้านหลังอาคาร น่าจะเป็นอาคารเรียนนะครับ บรรยากาศนี่ร่มรื่นนะครับ ก็มีต้นไม้เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนทานกาแฟไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เมนูที่สั่งวันนี้ก็จะเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ชิมมาละนะครับ รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับ หอมกาแฟกลมกล่อมดีนะครับ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับ ก็มากันได้ที่ lake cafe เนี่ยนะครับ ด้านในร้านนะครับ ก็จะมีที่นั่งแล้วก็จะมีสองโซนนะครับ มีโซนเรื่องของอาหารด้วยด้านในนะครับ ใครที่อยากจะมาทานอาหารด้วย ทานกาแฟด้วย มาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ อากาศดีนะครับ แนะนำเลยที่นี่นะครับ กับ lake cafe ครับผมนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ Wirun Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ วันนี้ผมวิรุณแล้วก็ช่อง Wirun Channel ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ